สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ กับพ่ออุทิศ กับ พ่อลุงเฮาที่ถูกเลขสี่แสนกว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้มาเลี้ยงตะปูค่ะ กับชาวบ้านชาวเมืองเฮานี่ล่ะค่ะ แม่พิมพ์ก็ได้มาขออีกเนาะค่ะเนาะ ได้มาขอเพิ่มอีก คันสำเร็จก็จะมาเลี้ยงให้ ตะปูอีก พา เอฟ ซี มาเลี้ยงตะปูนำกันเด้อค่ะเด้อเฮาสิได้โชคหมานำกันเนาะค่ะเนาะงวดสิมานี่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ จะได้เฮงๆปังๆไปนำกัน ขอให้ตะปูที่บ้านแม่พิมพ์พ่ออุทิศนี่ซอยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพ่อลุงใหญ่ พ่อลุงใหญ่ก็ได้ สำเร็จเพิ่นก็มาเลี้ยงเพิ่นมาขอไว้เพิ่นสำเร็จจ้ะ
ไปปลูกให้ลูกเขยตัว ที่ยากหยัง
แรงจังปลูกก็ได้
เออ มันมีแนวไปอยู่
กำลังทำพิธีอยู่เนาะค่ะเนาะกำลังเลี้ยงตะปูเฮาอยู่ ลูกให้หลานสำเร็จเด้อปู่เอ้ย
อะไรมาตั้งที่ได้ให้เห็นเขากว้างนั่นแหละตัวเนาะ
พุ่นน่ะ
เออ ไปหา โทรศัพท์ไปเขาใส่ซิมอะไรให้ก็จะได้เห็นตัว
ขออนุญาตเด้อจ้ะ นี่จ้ะแม่เฮา หลายหลายเด้อจ้ะเพิ่นมาเลี้ยงตะปูเนาะค่ะเนาะมีแต่ผู้โศกผู้หมานจ้ะ งวดสิมานี่สิโศกหลายปู่ว่า
มื้อนี้พา เอฟ ซี มาเอาโตดีอยู่
โศกเบิดสุคนงวดสิมานี่มาขอไว้อีกแล้ว
มาขอไว้แล้ว
จ้ะ เออ
นั่นแหละครับได้ขอมาแล้วก็ฝากไว้ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องในพิมพ์พารวยนี่นะครับเด้อ บ่ได้เบิ่งให้สุขๆมันๆไปนำกันเดี๋ยวหาเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับแป๊บนึง
กำลังขออยู่จ้ะ
ครูกำลังเขียนบ่
กูมันกำลังนี่มีไข่อยู่
เพิ่นอิ่มก่อนเพิ่นค่อยสิเอาให้
ใครแน่ใครแน่ คือตัวมากตัว
เดี๋ยวพ่อลุงยิ้มเลยนั่นโบกมือใส่โหลดนั่น <laughs> นั่นเด้ ค่ะ นี่ค่ะพ่อเฮาผู้เป็นโศกเพิ่นหมานเนาะค่ะเนาะเสื้อแดงๆนี่ล่ะค่ะ ผู้เป็นโศกหลายเครื่องล้านพุ่นละ
หวานคัก ศูนย์สามเจ็ดสองบางหนึ่งอะนะงวดนี้ก็จะสิถูกอยู่ดอก อืมสะอ่อนเขาเจ้า
เพิ่นออกรถใหม่บ่จ๊ะ
จ้าออกรถใหม่อยู่ทางอุดรอืม
อื ม
ยังบ่ได้ไปถามข่าวเขาเจ้าคิดว่าน่าสิถูกอยู่ดอก เพราะว่าเบิ่ง
ต้องได้หลายคันเลขป้ายรถใหม่ต้องได้หลายจ้ะ
อืมต้องได้หลายโอ้ป้ายแดงแหมอืม
อื ม
อืม
ถามข่าวมาฝากหน่อยเด้อจ้ะเด้อ
จ้าจ้า
บัดหาเพิ่นได้อีกเนาะหาเพิ่นได้อีกต่องวดเนาะฝาก
จ้าจ้า
เอฟ ซี เนี่ยจ้ะ
จ้าจ้า
สิโชคหมานำกันทุกคน
จ้า
แบ่งปัน
จ้า
<laughs> นี่ค่ะแม่กบเฮาเนาะเพิ่นเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิขอมาให้อีกเนาะแต่มื้อนี้ก็สิขอนำปู่เฮานี่ล่ะขอตะปูเฮานี่ล่ะค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์และยามีโชคให้เด้อค่ะมื้อนี้ก็มาขอปู่เนาะค่ะเนาะเทิงพ่อลุงเพิ่นก็มาเลี้ยงตะปูเทิงพี่น้องบ้านเฮานี่ก็มาเลี้ยงค่ะได้โชคได้ลาภก็พากันมาเลี้ยงให้ปู่เนาะงวดหน้าก็สิได้โชคหลายกว่าเก่าจ้ะตอนนี้กำลังขออยู่เด้อค่ะประจำกำลังขออยู่ค่ะตอนนี้ก็
ส่งมาส่งมา
ทำพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นอิ่มแล้วจ้ะ
สิได้หมาน
อ่าให้โศกโศกเด้
จ้ะจ้า
ออ่าให้ได้นั่นอ่า
จ้านี่ละ
ให้ได้จักสองแสนเด้อนั่นเพิ่น <laughs>
จ้า เอฟ ซี ตอนนี้ได้แสนกว่าแล้วมาขอมาขอให้สามแสนขึ้น
เออหลานได้จักสองสามแสนพุ่นละเออสามแสนพุ่นละเออ
มาขอสามแสนขึ้นนะนะคันได้สามแสนขึ้นก็จะมาเลี้ยงตะปูคือกันจ้า
จ้าให้เพิ่นได้จักสามแสนพุ่นละขึ้น
จ้า แล้วขอขึ้นไปเรื่อยๆเอานะเอฟ
จ้า
ซี จ้ะปู่บ้านเฮาศักดิ์สิทธิ์เนาะจ้ะเนาะ
โอ้ยปูบันเฮานี่จะแม่นเออขอหยังได้เบิดเออ
ขอหยังก็ได้เนาะ จังว่าเนี่ยจ้ะ
ขอหยังได้เบิดปูบันเฮาน่ะนะ
อ่า จ้ะนี่ล่ะพวกอันพอคิดไม่พิมพ์ก็
ขอยสำเร็จเบิดนั่นละ
จ้ะก็มาขอเพิ่นตลอดนั่นล่ะก็เลี้ยง
ขอนั่นละเออกับลูกข่อยบ่นั่นก็ก็ขอให้
ก็
สำเร็จเบิดทุกคน
จ้ะ ศักดิ์สิทธิ์คักเนาะ
จ้า
บ้านเฮา
ขออันให้พ่อตุจานนี่ล่ะก็ให้ปู่เพิ่นก็สิซอยอยู่ตัวเนาะบ้าน
แม่นจ้ะ
เออ
สำเร็จสำเร็จจ้ะ
จ้าสำเร็จสำเร็จละปู่เพิ่นบ่นั่นดอกเพิ่นบ่ถิ่มไทบ้านเฮาดอก
จ้า แม่นจ้ะนี่ล่ะค่ะแม่เฮาเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ฮะอันนี้อะไรลูกน้องมอนอันนี้น้องหยังเนี่ยอันนี้น้องหยังน้องเกโซอืมอันนี้น้องมอนบ่ลูกอันน้องมอนเอ้ยก็เป็นตาแพงแท้เนาะน้องใบมอน
อ๋อคือสั่นแท้ โอ้มีแต่ไปก็ไป
นี่ค่ะลูกช้างลูกม้าหลายเนาะค่ะเนาะ ปูอิ่มแล้ว ช้างลูกม้า
ดีดีบ่มีห้าง เพิ่นก็จะมาเกี่ยวเขาอยู่นะเพิ่น ขายได้หลายแสนคันนึงสองคันใหม่
จะหาตัวเลขอยู่นั่นตะปูอยู่เนาะค่ะเนาะมีขออยู่จ้ะ ตะปูโศกผู้มาน
บ่ห้างรอเนี่ย บ่ห้างบ่ห้างบ่ห้างปีนี้บ่ห้างกันห้างนี่ เขากินข้างหน้า เอาจำห้างยังมึงจะมีแต่บ่ห้าง เฮ็ดจังได๋ไปห้างกับห้างถึงจะหน้า จำจอดนี่ล่ะ
ยักขวดแน่น้อย
ใจเย็นๆกันนึง
เจ้าได้เนี่ยเนาะ ไม่ได้ เจ้าได้เนี่ยเนาะ
โอ้ยแม่ แม่ เบอร์ห้าร้อยเด้อน่ะ
จ้า
เบอร์ห้าร้อย
จ้าจ้าจ้า
แปดเก้าสอง นะครับกูให้แล้วแปดเก้าสอง
จะได้ยินข่าวดีเถอะเนาะบ้าน เอฟ ซี เอ้ย
ขนาดเลยเด้อนี่
นี่ค่ะผู้โศกผู้หมาน
ใหญ่เนาะบาทเนาะ
ซื่นหน้าซื่นตาบานเนาะสุผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ
กูให้กูสนุก
เอาไม่ต้นถุงเลยได้แม่
เลี้ยงให้ลูกสาว
เห็นเป๊ะแล้วมันมาแปดเก้าสอง
นี่เด้อค่ะ เอฟ ซี เอ้ยเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
แม่เอาแม่ให้ยายนะ
ขอตะปูเฮา
ยังอาจีเวนคนผูกแขนเอาโซ่ก็ใส่
แต่ว่าแม่พิมพ์เห็นเป็นแปดเก้าสาม
มาขออยู่บ้านเฮานี่ล่ะ แม่พิมพ์เห็นตัวไหนแม่พิมพ์
แม่พิมพ์เห็นเป็นแปดเก้าสาม
สามสอง
แปดเก้าสามแปดเก้าสองก็ได้เด้อค่ะ เอฟ ซี
แต่ว่า
ตัวเดียวกัน
เป็นสามนี่แหละนะ
แมน
สามเนาะ
จ้ะ
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสาม
ก็จำไงเพิ่นเด้อนี่ย่างห้อยไปห้อยมาอยู่นี่
น้ำกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ทุกคนเลยอยู่
ได้น้ำกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ
มาตาม
นี่เด้อค่ะเลขขอออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ
ขอปู่ใหญ่บ้านเฮานี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นให้แล้ว
แปดเก้าสอง
ทุก
เก้าสองกับแปดเก้าเด้อค่ะ จับคู่มาให้จังซี่เนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้จับแต่แปดสองนั่นล่ะแต่ว่าก็พี่น้องเฮาก็จับใส่กันเอาเด้อ
เอฟ ซี ก็เบิ่งเอาซอยกันเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งเอาครับ
ก็ให้โชคให้หมานร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะเด้อมาขอให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับ
มีแต่ผู้โชคผู้หมานแล้วค่ะมาขอ
ครับมีแต่ผู้โศกเพิ่นมาเลี้ยงนี่นี่มีแต่ผู้โศกเบิดทุกคนเลยนี่ โศกสามเจ็ดน้ำโพทิพย์นี่มีแต่ผู้โศกเบิดเลยเพิ่นมานี่ประสบความสำเร็จเบิดเลยครับนี่
ค่ะ
พี่น้องเฮาประสบความสำเร็จเบิดทุกคนเลยอยู่นี่
โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ